สวัสดีครับนบนสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าบนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนบนค่ะ
สวัสดีค่ะนาบน
ครับ เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่น
ครับ
แต่ว่าก็เสียดายอยู่ครับผมมันเนื่องว่าอยู่ไกลกันเนาะครับผมเนาะ
มันอยู่ไกลกัน
มันอยู่ไกลกันบ่แม่นไกลเนาะนะบนเนาะร้อยเป็นร้อยกว่ากิโลเนาะซ่านสิมาฮอดเนาะจากคุณมา
โอ้ยเกือบสิมาฮอด
มันก็ถือช่วงสงกรานต์นำเพราะเพิ่นฝันวันที่15งวดที่ผ่านมาตื่นมาเป็นวันที่16บอกไผก็บ่ซื้อว่าซั่น
บ่มีคนมัก
เอาใหม่เนาะงวดนี้เนาะนะบนเนาะ
เอาใหม่
เอาฝันว่าจังไดงวดนี้นะบนคือได้ยินแล้วก็ยังเป็นตาน่าสนใจคักแท้งวดนี้
ฝันว่าคนนั่นรู้จักกันอยู่อุดรบ่มาปะสิพาไปกินเนื้อย่างเพิ่นว่า ว่าไปกินไสล่ะเนื้อย่าง ไปกินอยู่เมืองผีเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เพิ่นนั่นล่ะว่าไม่ เมืองผีมีเนื้อย่างอยู่บ่ มีเพิ่นว่าอ่ะไปก็ไปว่ะ ไปก็ไปว่ะก็เลยไป
อ๋อ
เห็นผู้หญิงสามคนยืนอยู่กำลังย่างอยู่นะ ย่างเนื้ออยู่
เขาเจ้าก็อยากเนื้ออีหลี
อีเขาก็ย่างเนื้ออีหลีผู้หญิงสามคน เลยถามว่า ขายจานเท่าไหร่จานละ100เขาว่า เนื้อย่าง เออซั่น เอามาจานหนึ่งผู้ไปนำกันก็จานหนึ่ง
อืม
ธรรมดาขายจานละ100นะเพิ่นว่าผู้หญิงคนนั้น บาดก็เลยไปนั่งอยู่โต๊ะ ก็เลยส่องเบิ่ง ผู้หญิงสามคนนั้นมีแต่รูปซื่อๆ
เห็นแต่อยู่ในรูป
เห็นแต่รูปอัน
เห็นแต่รูปภาพ
เห็นแต่รูปพระ
เอาตอนที่เว้านำกันนั่นเด็กบ่แม่นเป็นคนบ่
ตอนที่ว่านำกันก็เห็นแต่รูปอยู่แต่หั้งบ่ได้สังเกตคักนะ
อ๋อ
บาดไปนั่งโต๊ะเลยสังเกตว่าเมืองผีนั่นนะ
อืม
ก็เลยส่องเบิ่ง บ่มีอันตัวตนของเราดอกเป็น รูปซื่อๆเป็นรูปซื่อๆผู้หญิงสามคน บาดก็มาอีกสองคนก็ต่อกันไปจังซี่นะ ย่างต่อกันไป เจ้าก็สิขายให้จานละ26 บาทเพิ่นว่า ผู้หญิงผู้ที่แรก
เขาสิ ผู้ที่เลี้ยงนี่ว่าสิขายให้นะบนนั่นจานละ26 บาท
เออ26 บาท
อืม
ก็นั่งก็เอาเนื้อกินย่างเนื้อแล้ว ก็เลยส่องไป ยืนอยู่หั่นเป็น10คนมีแต่ผู้หญิง
อืม
แต่หั้งบ่มีตัวตน
บ่มีตัวตน
เห็นแต่รูปซื่อๆเป็นรูปอัน ติงเคลื่อนไหวได้อยู่แต่ว่าหั้งบ่มีเนื้อมีหนังคือเฮานะ
อ๋อ
โอ้ที่เมืองผีคักๆตัวนี้ว่าซั่น ก็เลยกินแล้วบาดก็ สิเอาเงินให้เขาผู้หญิงที่ผู้ที่แรกเลยมานั่งอยู่ข้างโต๊ะ นั่งแล้วก็เลยถามมานั่งหยัง ข้อยบ่เอาเงินนำเจ้าว่าซั่น
เพิ่นว่า
เออ ข้อยสิแต่งงานกับเจ้าเพิ่นว่า
ห่วย <laughs>
เพิ่นก็เลยมาจับแขน จับเพิ่นก็ตบปั๊บโลด อ้าวเจ้าคือร้อนแท้เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าผู้หญิงผู้ที่แรกเพิ่นว่า เจ้าคือร้อนแท้เพิ่นว่า ฮ้อนจั่งใดข้อยก็อยู่อั่นคือจั่งบ่ไข้บ่หนาวว่ะ เพิ่นก็มาจับอีกจับเพิ่นก็ตกปั๊บอยู่ โอ้ยข้อยเข้าใจ ใกล้เจ้าบ่ได้ดอกเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
อืม
เป็นหยังคือสิเข้าบ่ได้ อันวาสนาเจ้ายังสูงอยู่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นละว่าแนวนี้ บาดมาจับสองแขนจับสองแขนถกออกทั้งสองแขน ย่างไปหาหมู่เพิ่นว่า
ปานไฟช็อต
ตอนไฟสอดหมู่
อืม
ย่างไปหาหมู่จับหมู่คุยกันจะไปใกล้เราเด้อเฒ่านี่เพิ่นว่า
เพิ่นบอกหมู่เพิ่น
เพิ่นคุยกันนะอย่าไปใกล้เราเลยเพิ่นว่า เป็นหยังล่ะหมู่เพิ่นถาม โอ้ยเข้าใกล้เราบ่ได้ดอกเพิ่นว่า โตเลาสิฮ้อนปานไฟ เพิ่นเว้าเพิ่นคุยกันนะ ก็เลยกินแล้วก็สิเอาเงินจ่ายเพิ่นเออข้อยบ่เอาดอกเงินเพิ่นว่าบ่จักบาทเพิ่นว่า เอ้าเจ้าสิบ่ลุบบ่บ่ลุบดอกเพิ่นว่า เอาอีกบ่เนื้อสิย่างให้อีกเพิ่นว่า
ยังสิให้ย่างให้อีกอยู่
สิย่างให้ซื่อๆเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าโอ๊ยบ่แล้วข้อยอิ่มแล้วว่ะข้อยสิเมือเบิ่งเรือนข้อยก่อนว่ะ ฝนตกแรงย้านมันเรือนรั่วว่ะ เพิ่นว่าบาดนี้เพิ่นก็เลยว่า ไปกลับไปคุยกับหมู่เพิ่นนั่นมีหยังช่วยเลาอีเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็คุยกันนะ
คุยกับผู้ใดนี่บอกว่าให้ซอย
เพิ่นคุยกันกับหมู่เพิ่น
โอ้
เลยหันหลังกลับอั่นสิมาย่างมาทางเรือน มันงอกไปมันบ่เห็นไผพอโคตร
บ่เห็นจักคนเลย
มองย่างเนื้อก็บ่เห็น
อืม
มองย่างเนื้อก็บ่เห็นเข้าไปนำกันก็บ่เห็น
บ่ผมสิถามว่าคนไปนำกันเห็นอยู่ <laughs> สิว่าบ่เห็นเลยแม่นบ่คนไปนำกัน
บ่เห็นแปลนเออเจิดอยู่
บ่ โอ้ยบ่แม่นเลาตายนี่จากแล้วบ่ผู้นั้น
จัก <laughs> หนีจากกันมาก็
<laughs> แม่นตัวเนาะก็แม่นคนคือสิบ่มานำกันคือสิชวนกันไปเมืองผีพุ่น
6-7 ปีแล้ว บ่นั่งกันกินคนละโต๊ะนะ
อืม
มันงอกไปแล้วแปลนเออเติดอยู่โอ้ยเมืองผีอีหลีตัวนี้ ก็เลยหันหลังกลับเลยบัดนี้มาฮอดเรือน โอ้ยไปเมืองผีนี่กินก็คือจั่งอิ่มอยู่คือคนธรรมดาเรานี่ ก็เลยรู้เมื่อขึ้นโอ้
ก็คือจั่งเราได้อยากได้กินอีหลีนี่
ก็จั่งได้กินอิ่มนี่ล่ะ
อืม
เขาแต่งให้กินอั่นเขาเฮ็ดให้กินเขาจั่งสิย่างให้อีกซื่อๆว่าซั่น
แสดงว่าน่ะบนนี่มีของดีเด้นี่แม่นบ่
จักบ่
<laughs> เอ้าน้ำตัวก็สิบ่มีบ่ของเจ้าของของรักษา
บ่ มี มีแต่ของรักษาซื่อ
เนี่ยมันก็ต้องมีล่ะเนาะแต่ว่าเขาจับบ่ได้เนาะ
จับเขาจับแล้วเขาก็ถกออกคือไฟสอด
อืม
อย่าไปใกล้อั่นเพิ่นเด้อว่าซั่น
อย่าไปใกล้เพิ่นเด้อ
ตัวละฮอดปานไฟเพิ่นเด้อเพิ่นว่าเพิ่นคุยกันนะได้ยินแต่เพิ่นคุยกัน
อันเพิ่นว่า26บาทนี่บ่ตัวเลขมันน่าจะเป็นตัวนี้บ่
เออตัวเลข ตัวนี้ล่ะ
แต่ความเป็นจริงเพิ่นก็บ่เอาเงิน
บ่เงินก็บ่เอายังสิย่างเนื้อให้ซื่อๆ
แต่ว่าที่แรกน่ะเพิ่นว่าอยู่จานละ26บาท
เออขายให้ผู้อื่นจานละ100เพิ่นว่า
อ๋อ
ขายเจ้าสิเอาจานละ26เพิ่นว่า
จานละ 126
ครับ
ครับจั่งใดล่ะครับจั่งใด
ก็ต้องเอาสามมาใส่นำได้แม่ยิงสามคนเป็นเลขสามตัว
ฮะ แม่นบ่
บัดมันบ่แม่นสามที่ผู้หญิงยืนใส่หลายหลาย
ครับผม
แน่
อยู่
ครับ
มันหลายบ่แม่นสาม
บ่มันหลายบ่
เออมันหลายมาเรื่อยอยู่
หลายกว่าสาม
ตัวซัก
ถ้าแม่นสามตัวเสียวตัวใดใส่น่ะบน
เลขสามตัวก็ร้อย
ก็มีแต่ตัวเขาบอกที่แรกนะบ่ฮู้เนาะก็ว่า จานละ100
จานละร้อย
อืม
เฮาสิเอาหนึ่งมาใส่บ่ได้เอาศูนย์
100ได้บ่
ก็ 100นั่นแหละกับ26นั่น
อ้าว
หมายเอาหนึ่งใส่26บ่ดีบ่บ่คือบ่
จังว่าติล่ะ
126 100เนาะ
อ่ะป้าบนถามเบิ่งถามหยัง ปรึกษาเบิ่งครับ
มีแต่ผู้หญิงมันสิบ่เป็นสี่บ่
แอดมิน โอ้มียิ่งเออแม่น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 
เออเออเออคือ
แม่นความป้าบนเลยนี่
มีแต่มียิ่ง
ค่ะ
โอ้มีแต่มียิ่ง
มีแต่ไม่ยิ่ง
มีผู้หญิงสิเอาไปใส่ตัวไหนล่ะบัดผู้หญิงกับผู้หญิง
ก็4 ก็สิเอา4
ก็ 426
2 6ไปนี่ติ
อืม 426
เออคืออยู่เด้
โอ้
คือ
เนาะ
ก็แล้วแต่
โอ้ยคันเลขนี้100พอเที่ยงบ่อยากบอกนำปานใดแล้วคันเลข100นี่
อืม มัน00มันออกดูแล้วเนาะ
มันออกปีโอ้โดดได้จะออกเทื่อนึงแต่ว่าปีกายมันออกแล้ว
อืม อืม
ปีกายออกแล้ว แต่ว่าคำว่า426นี่ก็คืออยู่ว่ามียิ่งเนาะ
ย่างไปหาเราโลดย่างไปหาเราโลดเดี๋ยวจะถือให้ดอกย่างไป
อืม สิคืออยู่บ่จักคือ
คืออยู่คืออยู่ อ่ะครับผม คันแม่นบนให้ก็ใช้เป็น26แม่นบ่ที่เพิ่นเว้าน่ะเนาะ
26เท่านั้นล่ะตัวเขาเว้าล่ะ
ครับ
เออคัน3ตัวนี่เอา 4
แล้ว สามตัวกับ 426
อืม
426ซะ
426
หรือผู้ใดสิมัก100ก็แล้วแต่เด้อแต่ว่าแอดมินเฮาสิบ่เขียนใส่ให้
เออ
ครับ
สิเขียนให้ตัวเดียวชุดเดียวเลย
426
426แล้วก็26จังซี่ครับผม
ครับ
ลองพิจารณาเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อืม
เอาเอง
เดี๋ยวให้กล้องอัน เจรถเพิ่น FC เพิ่นแคปหน้าจอกันครับ
เออคนบ่เคยตีเลขเนาะมีแต่เขาบอกนั่นเด้
26หรือว่า 426ตัดเลนอยู่ในนี้ครับ
ครับ
อ่ะปาดนี่ถือไป
เราพิจารณาเบิ่งครับผม
ครับ
นี่เดี๋ยวให้ตำบลเพิ่น
ตัวเลขของนาบนเนาะค่ะ ตัวเลขของนาบนค่ะ26ค่ะ26นาบนฝันค่ะ ฝันว่าได้ไปเมืองผีเนาะค่ะ เพิ่นย่างเนื้อให้กินค่ะ จานละ26 บาทเพิ่นว่าเนาะค่ะ จานละ26 บาท แต่ว่า ย่างแล้วสิจ่ายเงินเพิ่นบ่ได้ให้เสียเงินเนาะค่ะ เลขของนาบนค่ะ26 426นาบนเพิ่นว่ามีแต่ผีผู้หญิงค่ะเลี้ยงกันสลายอยู่ มามักนาบนแต่ว่าจับตนจับโตนาบนบ่ได้นาบนเพิ่น ฮ้อนค่ะ เพราะว่าขิงของนาบนเพิ่นฮ้อนนาบนได้เอา4เข่าค่ะ เป็น426เนาะค่ะ วันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 2568ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเราไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกันเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกหมานหมานลำลำเรื่อยเรื่อยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของนาบนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ